สวัสดีเพื่อนๆใน Channel YouTube และสวัสดีเพื่อนๆในแฟนเพจ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเอง ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการรีวิวรองเท้าสินค้าของร้านรองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะครับ อยากจะเห็นรองเท้ารุ่นนี้ให้ผมรีวิวเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ก็จัดมาแบบยาวๆเต็มๆให้ชมกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตองตัวรองเท้ารุ่นใหม่ของ Nike นะครับ ที่มีชื่อว่า Nike Phantom จี ที นะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้า Nike Phantom จี ที ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับทำมาเกิดขึ้นมาทดแทนเจ้าตัวรองเท้ารุ่น Nike Phantom Vision แล้วก็ทำมาทดแทนรองเท้ารุ่น Nike Phantom Venom นะครับ ซึ่งเจ้าตัว อ่า Phantom Vision กับ Venom ตัวนี้ก็ไม่มีการผลิตแล้วของ Nike นะครับ ก็จะเป็นผลิตตัวนี้ขึ้นมาแทนนะครับ โดยใช้ชื่อว่า Nike Phantom จี ที นะครับ ซึ่งคำว่า จี ที ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า Generative Texture นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาใส่ตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ โดยตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ จะไม่ใช่รองเท้าสายสปีดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่รองเท้าสายจู่โจมนะครับ แต่เป็นการผสมผสานกันระหว่างสปีดกับจู่โจมไว้เข้าด้วยกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวรองเท้ามีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ออกแบบมาให้กับคนที่หน้าเท้าบานใส่ได้สบายๆนะครับ แล้วก็มากับเทคโนโลยีชุดพื้นที่มีทั้งปุ่มแบบสามเหลี่ยมที่เป็นปุ่มใบมีดแล้วก็ปุ่มกลมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของมันเนาะสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ผมเอามารีวิวให้ดูในแบบที่เป็น Dynamic Fit นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นแบบหุ้มข้อนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็จะมีตัวท็อปนะครับทำออกมาสอง สองแบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็นหุ้มข้อนะครับ หรือที่เรียกว่า Dynamic Fit นั่นเองนะครับ กับอีกแบบที่ไม่เป็นแบบหุ้มข้อนะครับ หรืออ่าไม่มีหุ้มข้อที่เรารู้จักกันแบบพูดกันแบบภาษาแบบบ้านๆนะครับ ก็ก็จะมีสองแบบนะครับ ให้เลือกใช้งานกันนะครับ แต่สำหรับตัวที่ผมนำมารีวิวตอนนี้นะครับ เป็นตัวแบบที่เป็นหุ้มข้อนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ารองเท้าที่ผมนำมารีวิวตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ของแท้นะครับอ่ะก่อนอื่นอีกอันนึงที่จะฝากไว้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กับ Channel YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองตอนนี้ด้วยนะครับ กดกดเลยนะครับ กดกดมาเลยนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าเจ้าตัวรองเท้า Nike Phantom จี ที ตัวนี้ มีอะไรในตัวรองเท้าบ้างนะครับ บอกก่อนเลยว่ารีวิวรองเท้าคู่นี้น่าจะนานนิดนึงนะครับ นานมากๆ เพราะว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้สรรพคุณของมันเทคโนโลยีของมันเหลือล้นซะจริงๆนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือเป็นสีใช่ไหมสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ สีหลักๆของมันจะเป็นสีพื้นสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นลายเส้นสีดำแล้วก็เป็นอ่าสีชมพูที่เป็นสัญลักษณ์โลโก้ต่างๆนะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของสีเจ้าตัวรองเท้านะครับ ส่วนเทคโนโลยีแรกที่จะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือ upper หรือว่าตัวรองเท้านะครับ upper ตัวนี้ใช้วัสดุที่เรียกว่า Micro Flyknit นะครับ นี่จะเขียนติดอยู่บนส้นรองเท้านะครับ Flyknit นะครับ ที่เอามาใช้ทำตัว upper ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เจ้าตัว Flyknit ตัวนี้จะมีความแตกต่างจากเจ้าตัว Flyknit ที่ทำตัว Nike Mercurial นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Flyknit ตัวเนี้ยความละเอียดของของของตัวเนื้อผ้าว่าผมให้ดูนะ กล้องโฟกัสปั๊บเห็นไหมเราจะเห็นว่าความละเอียดของตัวเนื้อผ้า มันจะมีความละเอียดของเจ้าตัว Flyknit มากกว่านะครับ จะมีความละเอียดของเจ้าตัว upper มากกว่านะครับ บริเวณหุ้มข้อเห็นไหมเราจะเห็นความละเอียดของของของตัวตัวผ้าตัวนี้ที่มีมากกว่านะครับอ่าแล้วน้องๆหลายๆคนอาจจะมองว่าตัวนี้มันเป็นหนังตรงนี้มันเหมือนกับหนังสังเคราะห์เลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่หนังสังเคราะห์ จะเป็นวัสดุผ้าทั้งหมดเลยนะครับ แต่ด้านบนตรงนี้จะมีเทคโนโลยีที่ที่มีชื่อเรียกของมันอ่าเคลือบไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ส่วนพื้นผิวนะครับ พื้นผิวของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ พื้นผิวตัวนี้มากับเทคโนโลยีที่เรียกว่ามันจะเป็นปุ่ม เราจะเห็นเป็นปุ่มเนี่ยเป็นปุ่มเล็กๆ ตรงนี้ใช่ไหมเป็นลักษณะของปุ่มเนี่ยปุ่มเล็กๆ อยู่รอบๆ ตัวรองเท้าตัวนี้นะครับ ซึ่งปุ่มเทคโนโลยีตัวนี้ชื่อว่า Micro Texture นะครับ Micro Texture ซึ่งเจ้าตัวปุ่ม dot Micro Texture ตัวเนี้ยมันจูมันจะมีอยู่บริเวณรอบๆ ตัวรองเท้าทั้งหมดเลย ซึ่งแต่ละปุ่มนะครับ มันจะมีความหนาบาง มีความยาวของปุ่มไม่เท่ากันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีความบางนิดนึงนะครับ เอามือลูบๆดูจะรู้สึก ส่วนบริเวณด้านข้างเท้าด้านในตรงนี้ก็จะมีปุ่มที่มีความหนา มีความละเอียดมากขึ้นนะครับ เนี่ย จะมีปุ่มแบบนี้รอบๆตัวรองเท้าทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะมีปุ่มที่หนาขึ้นนะครับ รอบๆมาก็จะไล่ ความหนาของปุ่มบางลงไปนะครับ ซึ่ง มีปุ่มถึงบริเวณตรงนี้เลยนะครับ จะมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ รวมไปถึงบริเวณ แถบ Nike ตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะของ texture ที่เป็นลายเส้น บนตัวสัญลักษณ์ Nike นะครับ มันเหมือนกับเป็นแถบปั่นเลยนะ เนี่ยครับ ซึ่งเจ้าตัวปุ่มแบบนี้ที่เราเห็นนะครับ มีการจัดวางจัดเรียงปุ่มที่เป็นลายเหมือนกับลายคลื่นเห็นไหม เหมือนกับลายคลื่นนะครับ ไล่ลงมานะครับ ตรงนี้ก็ไล่ลงไปบริเวณหน้าเท้านะครับ ตรงบริเวณด้านหน้าเท้าก็ไล่ขึ้นมานะครับ ไล่ขึ้นมา ส่วนตรงนี้ไล่ขึ้นมา ตรงนี้ก็ไล่ ไล่ลงไปนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของ อ่าการจัดเรียงที่เรียกว่า Pressure Map นะครับ เป็นการจัดเรียงแบบ Pressure Map นะครับ ซึ่งเป็นการจัดเรียงปุ่มไอ้ Micro Texture ตัวนี้มีลักษณะที่เป็น ลายคลื่น นะครับอ่า เจ้าตัวตัวเทคโนโลยีสอง สอง สองตัวตัวเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องในการสัมผัสบอลให้ อ่า เท้าเราสัมผัสบอลได้ ทุก ทุกทิศทางบริเวณเท้าเรานะครับ แล้วก็จะช่วยให้ ช่วยในเรื่องการ จับบอลได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แต่ยังไงแล้วนะครับ การจะจับบอล มันก็ไม่ได้จะอยู่ที่ตัวรองเท้านะครับ มันอยู่ที่การฝึกฝนของเราเองด้วยนะครับ การเทคนิคของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็ เป็นเทคโนโลยีของตัว Nike นะครับ ซึ่ง Nike บอกมานะ Nike ย้ำว่าบอกมานะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวรองเท้านะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีสัญลักษณ์ เอ ซี ซี All Collision Control ติดอยู่นะครับ บนพื้นลายเส้นสีดำตรงนี้นะครับ พาดยาวมาจนถึงด้านข้างเท้า ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ด้านข้างเท้าด้านนอกตรงนี้จะมีเขียนคำว่า Phantom จี ที นะครับ เป็นตัวหนังสือนูนขึ้นมานะครับ สีชมพูติดอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Nike นะครับ ก็เป็น Nike ที่เป็นแถบยางนูนขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับ สีชมพูนะครับ ลายเส้นสีดำนะครับ ส่วนด้านส้นเท้าก็จะมีคำว่า Phantom จี ที ติดอยู่นะครับ นี่ อ่ากล้องเริ่มไม่โฟกัสแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ส่วนข้างเท้าด้านในก็มีสัญลักษณ์ Nike ติดอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper หลักๆที่ที่มีอยู่นะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือ upper จะมี สาม เทคโนโลยีที่ที่ทำตัว upper นั่นก็คือเทคโนโลยีตัว upper ที่เรียกว่า Flyknit นะครับ นี่นี่นะครับ เทคโนโลยี Flyknit แล้วก็เทคโนโลยีที่ สอง ก็คือไอ้เจ้าเม็ด dot ตรงนี้นะครับ ที่มีชื่อเรียกว่า Micro Texture นะครับ Micro Texture นะครับ มากับเทคโนโลยีไอ้เจ้า Micro Texture ตัวเนี้ย ที่ออกแบบมาเป็นลายคลื่นที่ผมบอกเนี่ย ใช้ชื่อเรียกว่า Pressure Map นะครับ Pressure Map นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีหลักๆ ที่ใช้ในการทำตัว Upper ตัวนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูโซนด้านบนตรงข้างบนกันบ้างนะครับ ข้างบนก็จะมีรูรอยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมด ห้า คู่นะครับ ห้า คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็จะมีรูเข้าแล้วก็รูออกสลับฟันปลากันไปนะครับ เชือกรองเท้าจะเป็นเชือกสีขาวเส้นแบนนะครับ ไม่ใช่เชือกเส้นเล็กนะ แต่ก็เป็นเชือกที่ เส้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เชิงว่าจะเล็กจะเล็กมากนะครับ ก็เป็น เชือกรองเท้าที่มีความพอดีนะครับ นะครับปลายเชือกก็ไม่มีอะไรนะครับปลายเชือกก็เป็นสีขาวธรรมดานะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีคำว่า Nike สีชมพูพื้นสีดำติดอยู่นะครับ การออกแบบบริเวณด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการออกแบบให้ มี การลอยเชือกรองเท้านะครับ เฉียงไปทางด้านข้างเท้าด้านนอกนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการสัมผัสบอลช่วงบริเวณข้างเท้าด้านในนั่นเองนะครับ นี่เห็นไหม สุดยอดจริงสวยงามมากนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ คราวนี้เรามาดู insole ด้านในนะครับ insole ด้านในก็จะมีแผ่น รองรองเท้านะครับ แผ่นรองรองเท้าสีดำนะครับ ด้านส้นเท้าเขียนคำว่า Phantom จี ที ติดอยู่นะครับ เป็นลักษณะของแผ่นผ้านะครับ แผ่นแผ่นแผ่นผ้านะครับ พื้นแผ่นผ้า ส่วนด้าน อ่าแผ่นด้านด้านล่างนะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็น Nike Grip นะครับ ติดอยู่ แล้วก็สัญลักษณ์ Nike นะครับ ติดอยู่ ไอ้เจ้าตัว Nike Grip ตัวนี้ก็จะเป็น เทคโนโลยีที่กันไม่ให้เจ้าตัวแผ่นรองรองเท้าลื่นไปด้านหน้าเวลาเราสวมใส่นะครับ ซึ่งเจ้าเทคโนโลยี Nike Grip ตัวนี้มันก็จะทำ ออกแบบมาให้พื้นแล้วมันจะมีพื้นด้านใน นะ ผมจะพยายามให้เห็นเนมนะ มันจะมีพื้นขาวๆอยู่ด้านในที่เป็นร่อง เป็นร่องเป็นเป็นร่องเหมือนกับตัวตัวแผ่นเนี้ยอยู่ด้านในนะครับ เพื่อเวลาเราสวมใส่เจ้าแผ่นรองรองเนี้ยมันก็จะติดกับพื้นรองเท้าด้านในนะครับ มันก็จะไม่กัน เวลาเราสวมใส่มันก็จะไม่ลื่นไปด้านหน้านะครับ อ่าส่วน ซับด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นซับผ้ากำมะหยี่นะครับ ซับผ้ากำมะหยี่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีรูระบายอากาศนะครับ เห็นไหมนี่มีรูระบายอากาศนะครับ ส่วนซับบริเวณด้านส้นเท้าจะเป็นสีดำเป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะครับ ผ้ากำมะหยี่แล้วก็เสริมแผ่นกันกระแทก แข็งมากนะครับบริเวณด้านส้นเท้า แข็งมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไซส์ ไซส์สี่สิบเอ็ดนะครับไซส์สี่สิบเอ็ดก็ไซส์ที่ผมรีวิวนะครับไซส์ที่ผมสวมใส่ จะสวมใส่นะครับตัวนี้เป็น มาจากไหนยังไงดูเองได้เลยนะครับ Make in Bosnia ด้วยนะครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะของ insole ด้านในนะครับ คราวนี้เรามาดูพื้นรองเท้ากันบ้างนะครับพื้นรองเท้าตัวนี้เป็นพื้นรองเท้าที่ออกแบบมาใหม่หมดจดเลยนะครับใหม่หมดจดเลยซึ่งเจ้าตัวพื้นรองเท้าตัวนี้นะครับเป็นพื้นรองเท้าแบบใหม่ที่มีชื่อเรียกว่า Hyper Quick System นะครับเป็นชุดพื้นแบบ Hyper Quick System นะครับซึ่งออกแบบมาให้เหมือนกับ อ่าสรีระของรูปเท้าเรานะครับเท้าเราก็จะมีส่วนด้านหน้าแล้วก็ด้านส้นเท้าแล้วก็กระดูกบริเวณข้างเท้าด้านนอกใช่ไหมนี่เห็นไหม ก็จะออกแบบมาให้เหมือนกับเป็นสรีระของเท้าเรานะครับทั้งหมดเลยโดยที่การจัดวางปุ่มก็จะจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เท้าเราแนบชิดกับพื้นมากที่สุดนะครับโดยมีปุ่มสองแบบนะครับปุ่มสองแบบแบบที่หนึ่งจะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มใบมีดนี่ปุ่มใบมีดสามเหลี่ยมใบมีดแบบนี้นะครับปุ่มแบบนี้เราเห็นกันได้อยู่ในรองเท้า Nike Mercurial นะครับเป็นปุ่มแบบเดียวกันก็คือปุ่ม อ่า ปุ่มแบบ Chevron Stud นะครับปุ่มใบมีด Chevron Stud นะครับนี่ Chevron Stud ปุ่มใบมีดจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับมีหกปุ่ม เจ็ดปุ่มนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดปุ่มนะครับและอีกแบบปุ่ม อีกแบบหนึ่งที่เราเห็น เราต้องดูส้นเท้าตรงนี้อาจจะเห็นได้ชัดปุ่มแบบนี้นะครับชื่อเรียกว่าปุ่ม Play Free นะครับ Play Free ซึ่งเป็นลักษณะปุ่มที่เป็นปุ่ม วงกลมแต่มันจะเป็นแบบเสี้ยววงกลมนะครับเห็นไหมเพราะว่ามันจะมี ปุ่มวงกลมที่มีสูงต่ำจะไม่เท่ากันนะครับบริเวณปุ่มครึ่งวงกลมตรงเนี้ย ด้านข้างเท้าด้านในอ่ะมันจะต่ำกว่าปุ่มด้านนอกนะครับแล้วก็เป็นการ อ่า ออกแบบให้ เฉียง เฉียงออกหากันนะครับเพื่อเป็นการจิกพื้นให้มีความจิกพื้นได้มากขึ้นนะครับเวลาเป็นจุด หมุนด้วยนะครับแล้วก็ปุ่ม ปุ่มใบมีดก็จะช่วยในเรื่องในการจิกออกตัวไปด้านหน้านะครับส่วนปุ่มวงกลมก็จะเป็นช่วยเรื่องการกลับตัวหมุนตัวนะครับแล้วก็เป็นการจิกพื้นให้ให้จิกพื้นได้ได้แน่นขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วอยากจะให้ดูนะครับเจ้าตัวพื้นรองเท้า ไอ system ตัวนี้นะครับมันจะออกแบบเหมือนกับ ลายกระดูกงูเลยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็น เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับนี่ เพื่อเป็นการสปรินต์ ในการออกตัวนะครับแล้วก็ ไอ้ไอ้ปุ่มเล็กๆที่เป็นจิกตรงเนี้ย ที่เป็นเหมือนลายกระดูกงูตรงเนี้ยมันจะช่วยในการเกาะพื้นในแบบพื้นสนามหญ้าเทียมได้ด้วยนะครับ อ่าปุ่มก็ทำออกมาไม่ไม่ใหญ่นะเป็นปุ่ม อ่าเรียวเล็กนะครับเพื่อใช้ได้ทั้งในสนามหญ้าจริงแล้วก็สนามหญ้าเทียมนะครับแต่ปุ่มตรงนี้นะครับ เรียกว่าปุ่ม เอฟ จี หรือว่าปุ่ม firm ground นั่นเองนะครับด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์ Nike สีชมพูติดอยู่ด้านในนะครับ สีของชุดพื้นจะเป็นลักษณะของสีใสแล้วก็เป็นลายเส้นสีดำอยู่ด้านในนะครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับอันนี้เป็นการ อัดของชุดพื้นเข้ากับตัว upper นะครับเป็นการอัดกาวด้วยความร้อนสูงไม่มีรอยแตกรอยปริอะไรใดทั้งสิ้นเลยเห็นไหม งานนี้เนียนมากนะครับงานเนียนมากแล้วก็สวยมากๆแถมไม่พอเบาด้วยหน้าเท้ากว้างนี่คือต้องจัดเลยนะ จัดเลยจริงๆสวยมากนะครับ อ่ะอันนี้ก็เอามาให้ดูกันสำหรับเจ้าตัว รองเท้า Nike Phantom จี ที นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมจะจะ ชั่งน้ำหนักให้ดูกันนะครับมีการกล้องขยับนิดนึงขอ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 จัดกล้องอีกทีนึงแล้วกันโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ชั่งน้ำหนักให้ดูกันนะครับว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มันน้ำหนักที่เท่าไหร่นะครับ ขอเอาคู่ที่ ข้างที่มีพื้นรองเท้าก็แล้วกันนะครับเป็นข้างนี้นะ ข้างข้างขวานะครับอ่ะก็เปิดเครื่องเลยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะชั่งให้ดูกันนะครับ อ่ะ ก็วางรองเท้าลงไปนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้า กรัมนะครับตีรวมๆก็หนึ่งร้อยเก้าสิบหกกรัมนะครับซึ่งเป็นน้ำหนักที่บอกได้เลยว่าเบามากๆเบามากมายเบาจริงๆ นะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ที่ไม่ใช่เป็นรองเท้า สาย speed นะครับถ้าเทียบกับสาย speed แล้วตัวนี้ก็เบาพอๆกับสาย speed เลยก็ว่าได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เอามาให้ดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้า รุ่นนี้นะครับใครที่สนใจชอบอยากได้อยากจะเป็นเจ้าของอยากจะสั่งซื้อตอนนี้เลยพี่ครับผมอยากจะซื้อตอนนี้เลยได้ไหมครับ ทักแฟนเพจใน Facebook ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับนี่ Facebook นี้เลยนะครับรองเท้าฟุตบอลกันเองหรือว่า ทัก ไลน์ ไอ ดี ขึ้นที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ ไลน์ ไอ ดี หรือว่าแฟนเพจ Facebook นะครับขึ้นไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังจะมีรองเท้าอีกสีหนึ่งนะครับเป็นอีกสีหนึ่งที่เปิดตัวก็คือสีดำชมพู มารีวิวให้ดูกัน แต่ตัวนั้นจะเป็นลักษณะของไม่หุ้มข้อนะครับ เป็นแบบไม่หุ้มข้อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะมีการสวมใส่รีวิวใส่ให้ดูกันแบบชัดๆ รอติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ